มีสาวมองว่ายกล้อโชว์ดีจัดไปเลยพวกฮึบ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 ล้อโชว์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG พักสมองกับน้องปิมหนึ่งสามหนึ่งปรบมือสิเด็กๆ ก็ยังอยู่ในช่วงต้นปีนะครับผมเมื่อวานนี้เป็นวันเด็ก เป็นวันเด็กก็ทำตัวให้น่ารักอย่าทำตัวเป็นเด็กอ่ะเข้าใจไหมบ้านเมืองเราเนี่ยมีผู้ใหญ่พอแล้ว มาเข้าสู่รายการพักสมองกันนะครับผมวันนี้ไม่มีสปอนเซอร์กดไลค์หน่อยดิ
ดี กดไลค์เขาหน่อยดิแตง กดไลค์เขาหน่อย
ผมจะ แสดงเป็นเอ๋ยท่านผู้ชมดูเผื่อท่านผู้ชมจะกดไลค์ผมเดี๋ยวเรียกวิญญาณเอ๋อเข้ามาก่อน นี่ท่านผู้ชมทำไมท่านผู้ชมไม่ยอมกดไลค์ให้เอ๋อเอ๋อไม่เข้าใจจริงๆเลยนะไอ้เรื่องแค่เนี้ยแค่กดไลค์ทำไมคนดูถึงหวงกันนัก อย่าให้เอ๋อเจอนะจะตบให้หัวทิ่มเลย ไอ้ปีมันยังพอได้นะ ก่อนจะเริ่มรายการนะครับผม ถอดสมองทิ้งไปนะฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่
ก็ต้องถอดมันทิ้งกันที่เป็นรายการพักสมอง
ผมว่าต้องมีคนพูดตามช็อตเนี้ยเดี๋ยวจะทำ challenge ทำ challenge ให้แบบพูดพักสมองพร้อมกัน อุ๊ย ถูกใจใช่เลยฮะ ให้กล้วย ก็ขึ้นไป สุดปังฮะมันต้องอย่างนั้น ปกติเนี่ยนะครับผมผมเนี่ยจะไม่ค่อยถูกกับแก๊งกระบะซิ่งนี่พูดตามตรงเลยนะครับบางคันโอ้ยควันดำขโมงโฉงเฉงเงี้ยอู้บุ้ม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 เลย คือก็กลัวขับไปใกล้ๆก็กลัวแต่คันนี้ love love จัดนะฮะ กล้วยประยุทธ์ ก็สั้นๆนะ แต่ได้ใจฮะ จริงฮะ มึงถ้ากูเมาอ่ะช่วยดูแลกูด้วยนะ จัดไปเพื่อน มึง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 หันมาคุยกับกล้องหน่อย มีเพื่อนดี ชีวิตเราก็ดี เอออย่าฝากชีวิตไว้กับเพื่อนเยอะอะ แล้วตื่นมาจะกลายเป็นเน็ตไอดอลซะ เต้นกลางถนนบ้างตีลังกาในร้านเหล้าบ้างดูแลตัวเองกันด้วยนะกินกันแบบมี limit นะแต่เป็นห่วงอะรู้ไหม มีเพื่อนไว้อุ่นใจกว่า โคตรน่ากลัว นี่พูดจากใจเลยนะจากใจโอเคผมอาจจะเป็นผู้ชายแต่พูดจากใจว่าโคตรน่ากลัวครับผมบอกแค่นี้นี่คือตุ๊กตาที่แม่งน่ากลัวกว่าหุ่นไล่กาน่ากลัวกว่าเออไอตัวชักกี้อะ <laughs> ผมโคตรกลัวตุ๊กตาแบบนี้น่ากลัวมากไอโพเนี่ยไอคนตัดต่อคลิปเนี่ยนะครับเคยเล่าให้ฟังป๋าบ้านผมมีตุ๊กตาแบบนี้เพียบเลยพี่สาวผมชอบเหลือเชื่อพี่มันยังเป็นคนอยู่ไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าใครที่มีความชอบแบบนี้ผมใช้คนซูเปอร์ฮีโร่เลย <laughs> ทำไมหนูไม่ใส่เสื้อผ้าที่แม่ซื้อให้ <laughs> มนุษย์ป้า เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนกูอายุสิบห้าฮะแม่กูซื้อเสื้ออะไรกูใส่รู้ไหมซูเปอร์แมน <laughs> ซูเปอร์แมนแบบลายเด็กอะลายเงี้ย <laughs> ถ้าเป็นโลโก้ เออ ถ้าเป็นตัวหนังสือเออได้ แต่นี่คือ overprint เลย ซูเปอร์แมนฮะ <laughs> มันไม่ได้แม่ แล้วไม่ใส่อะไรเกิดขึ้นงอน เออเดี๋ยวนี้มันโตแล้วนี่เป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ เสื้อผ้าหาซื้อเองแล้วนี่แม่มันไม่สำคัญแล้วนี่เกี่ยวอะไรเสื้อผ้าเกี่ยวอะไรความไม่สำคัญเหลือเชื่อ สวัสดีนะอุ่นเธอ ค่ะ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 คือคือว่า เธอชอบผู้หญิงไหมง่ะเออชอบค่ะแล้วคือเออไม่กล้าพูดเขินเออเลิกลากคือเขาตีปากคือเขาชอบเธอค่ะเออวิ่งหนี จะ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 ชอบเหมือนกันโดดตึก <laughs> ตายอะ มันเป็นมันเป็น moment อารมณ์เหมือนคนจีบกันอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่กล้าพูดตีปากอะไรอย่างเงี้ยเออคือเป็น moment จีบมึงไม่เคยมี moment คุยกับแฟนหรือไงรักนะหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็น moment แบบนั้นคนอ่านเขาจะมีความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเขาโดนหอมเหมือนอะไรอย่างเงี้ยจินตนาการนะมีมั่งทำตัวให้มันตามยุคตามสมัยหน่อยเดี๋ยวก็ไม่มีใครเอาหรอก แล้วสรุปเขาโดดตึกไหม เฮ้ยมีสาวมองว่ะยกล้อโชว์ดิจัดไปเลยพวกฮึบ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 ล้อโชว์ กรีดกันเช สาวๆนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณพี่ยกล้อ เขาไม่ถีบหน้าให้เหรอไปกวนส้นตีนเขา สมปอ เธอชอบคนที่หน้าตาเปล่าอ่ะ ไม่เอาสำหรับเขาจะรักใครหน้าตาไม่ใช่เรื่องสำคัญ ว้า อดเลยไม่น่าเกิดมาหล่อเลยกู <laughs> จ้ะ ไอ้หล่อไอ้เท่ เหลือเชื่อจริงๆเธอว่าไงเราเลิกกันเถอะเออ ทำไมอ่ะจริงๆเขาอยากไปตั้งนานแล้วงั้นถ้าเธออยากไปจริงๆเราไม่โกรธเธอเลยงี้แต่เราขออย่างเดียวขอให้มึงตาย ดีฮะ ครับ นิบเนียบเลยฮะ โอ้โอ้โอ้ดีดีดี ดีดีดีผมท้อมากครับงูเข้าบ่อยมากผมไม่รู้จะทำยังไงกูว่ามึงอะเก็บห้อง เอาปะมึงยกเตียงขึ้นน่ะกูว่ามีเจอไข่งู นี่กูสงสารงูเลยเนี่ย ไม่ได้ ดูแลความสะอาดหน่อยโว้ย อังกอร์ คุณทำให้โคตรใจร้ายเลย เห็นใจกันบ้างโว้ยเกิดเป็นหมากูเหนื่อยพอแล้วมาเจอพวกมึงอีกห้องปี๊บ ใครจะแดกก็แดกเถอะ พุทธา กรึบเลย ภาพนี้ใครกลัวแมลงสาบน่ากลัวหน่อยนะ ต๊ดเป็นได้แค่คนคุยฮะมึงอะฮะ อย่าไปหาซื้อมาตรวจนะเดี๋ยวจะรู้สถานะตัวเอง อย่าทำใจไม่ได้ ปีใหม่สถานะเดิม ไม่มีเลื่อนเลยฮะ ดูนั่งพี่ยังไงให้ไม่น่ากลัวและวิธีนี้ช่วยได้ค่ะ เอ้ยดูดินี่ผมไม่รู้สึกกลัวเลยนะนี่คือดูได้ยินจบเลย โอ้ยตั้งสี่สิบชั้นดีนะมีลิฟต์ ขาแตกเลย เพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร คุณหลอกแดว แม่แมวหนูเป็นไงบ้างอะส่งรูปให้ดูหน่อยล้างห้องน้ำอยู่เดี๋ยวถ่ายส่งให้ล้างไหวเหรอไหนแม่บ่นว่าปวดหลังไงไหวแม่มายืนคุมเฉยๆทำไม่ได้ไอ้เหมียว มีมนี่เคยเห็นแล้วฮะดังนะมีมเนี่ย แฟนผมเนี่ยอยากจะเลี้ยงแมวมากๆอ้อนตลอดพูดทุกวัน เหรออยากเลี้ยงแมว ดูหมาที่บ้านดิเอาแมวมามันไม่ตายเลย <laughs> เน่เน่มีอะไรจะบอก Shopee อ่ะครับอย่าไปบอกใครนะโอเคครับ Lazada เขาทำยอดขายอันดับหนึ่งแล้วเก่งจริงๆแต่คุณก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเขาไม่ได้นี่ครับบอกไงบอก <laughs> Shopee ใจร้ายมากเลย ใจร้ายมากเลยกูไปฆ่าเอาเรื่องไงฮะแอดมินฮะ มือสั่นเลยดิ แต่ปุ่ม dislike ใน YouTube มันไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ระบบมันเอาออกกดไลค์เลยฮะ อันนี้คือปุ่มอะไรหรอครับมึงมาถามหาสาระในกลุ่มนี้เนี่ยนะกูบอกให้ก็ได้ปุ่มปิดการส่ายสะโพกของรถฮะปกติรถเนี่ยมันจะเต้นสาวบางโพฮะ โพดโก้จริง ไม่ใช่ เข้าใจผิดกันหมดจะไม่น่ากดปุ่มกันให้รถมันส่ายตูดมันมีที่ไหนล่ะเออสองพันยี่สิบสอง New Year Resolution ออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์เก็บเงินลงทุนลดเหล้าเลิกบุหรี่มึงก็พูดอย่างนี้ทุกปีอ่ะมึงทำได้เหรอฮะไอ้ปิม <laughs> มีใครจำได้ไหมฮะ ว่าไอ้ปิมมันเคยสัญญากับคนดูว่ามันจะลดน้ำหนักมันจะถอนฟันคุดทุกอย่างที่มันพูดมายังอยู่เลยฮะ <laughs> ฟันคุดยังอยู่เลยฮะล่าสุดฟันกูล้มแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปดัดฟันใหม่แล้วอะคุณผู้ชม ไอ้ปิมก่อนดัดฟันนะกูว่ามึงดัดสันดานก่อนนะเฮ้ย เอ็งพูดแรงไปเปล่าชาวเน็ตเอ็งพูดแรงไป <laughs> เร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะไปดัดดัดฟัน นะครับผมแต่ใจผมอะนะอยากดัดเป็นแบบดัดใสอะเออมันมันแบบมันเท่ดิอืมก็ ตอนเนี้ย ขาดอย่างเดียวขาดเงิน <laughs> ยังไงใครตั้งเป้าปีนี้ไว้นะครับก็ก็จด list เอาไว้นะเออแล้วก็ไม่ต้องทำก็ได้เพราะกูรู้มึงไม่ทำหรอก <laughs> นี่เมื่อเช้าขับผ่านนะตรงยิมโอ้โหคนออกกำลังกายกันแบบ กูรอดูช่วงกุมภาหายหมด <laughs> อันนี้โคตรจริงโพอันนี้แบบขอไม่มุกนะขอดราม่านะ โคตรจริงผมขออนุญาตเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งแม่ผมเนี่ยปกติแกจะเป็นคนโทรสั่งแก๊สให้อ๋อร้านแก๊สเหรอเอาแก๊สเปลี่ยนถังหนึ่งนะเออบ้านนี้บ้านนี้เอาถังใหม่นะบ้านฉันนะถังใหม่ทุกครั้งเนี่ยนะครับแม่ผมจะเป็นคนโทรสั่งแก๊สให้แล้ววันนั้นนะแม่ผมไม่อยู่ผมต้องเป็นคนโทรเองและนี่คือถังแก๊สที่ผมได้ฮะกลัวแม่งจะระเบิดเลย <laughs> ให้รางวัลตัวเองบ้างสองบาทเบาๆ เหนื่อยกันมาทั้งปี ก็ต้องมีของขวัญให้กับตัวเองบ้าง นี่คูก้าสามเม็ดเลยนะโอ้โหเก่ามากคูก้า <laughs> เราอยากเป็นแว่นเธอจังจะได้อยู่ในสายตาผมหมอเธอได้จับเราทางขา แรงนะ แรงไปเปล่า เป็นผู้หญิงนะเบาได้เบา เฮ้ยเดี๋ยวนี้ยุคนี้เนี่ย เขาเสมอภาคกันแล้ว ผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนไม่ใช่เรื่องผิดหรือผู้หญิงอยากจะเริ่มเรื่องแบบนี้ก็ก็ไม่ใช่เรื่องผิด สมปานอุ๊ อุ๊ อ๋อ อันนี้ ครับผม ครับ เมื่อครูวิชาพระพุทธบอกให้เราปฏิบัติตนตามศาสดา ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ อาจารย์แดงฮะ ดูมีมันนี่อาจารย์ภูมิใจในตัวเธอ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนจะมีความสุขได้พักผ่อนนะครับกับวันอาทิตย์แบบนี้กับรายการพักสมองแบบนี้ ฝากกดไลค์ด้วยใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเอาไปห้าเฉียบนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะลิงก์อยู่ด้านล่าง ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายด้วยนะครับผม <laughs> ดูแลสุขภาพกันด้วยนะเจอกันครับผม